พิราบคาบข่าวในวันนี้เสนอตอนการรับสมัครทหารกองเกินเข้ารับราชการเป็นทหารกองประจำการติดตามรับชมพร้อมกันค่ะ
ปัจจุบันกองทัพบกมีนโยบายในการพัฒนาการตรวจเลือกทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการ ซึ่งมุ่งเน้นการสมัครใจเข้ารับราชการทหาร ในปีที่ผ่านมามีทหารกองเกินสมัครใจเข้ารับราชการทหารกองประจำการเป็นจำนวนมาก และในวันนี้ค่ะพิราบคาบข่าวจะมาแนะนำวิธีการสมัคร รวมถึงข้อมูลต่างๆ ของการเข้ารับราชการทหารกองประจำการมาฝากทุกท่าน แต่ฟ้าไม่ได้มาคนเดียวนะคะ วันนี้ฟ้ามากับหนุ่มหน้ามนคนสุพรรณบุรีจะเป็นใครกันนั้นไปติดตามกันเลยค่ะ น้องนัทพี่ฟ้ามาแล้วน้องนัทอยู่ไหนคะเนี่ยเราหาน้องนัทกันอยู่นะคะ เราจะดูว่าน้องนัทอยู่ไหนที่รถกระบะน่าจะไม่ใช่ เราไปตามหาน้องนัทกันค่ะ เราเห็นเขากำลังทำอะไรอยู่ทางโน้นนะคะ เจอแล้วค่ะ สวัสดีค่ะน้องนัท
สวัสดีครับพี่ฟ้า สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมพลทหารณัฐพลนุตอนงค์หรือน้องนัทครับ
ดารามาวางข้างหมอนยิ้มกับรูปจูบกระดาษเอายิ้มกับรูปจูบกระดาษนั่งฝันนั่งวาดวิมานแล้วนอนนั่งฝันนั่งวาดวิมานแล้วนอน
ถ้าย้อนกลับไปตั้งแต่ช่วงเริ่มฝึกทหารใหม่ครับ สิ่งที่นัทได้รับมอบหมายภารกิจหนึ่งนั่นคือ การเป็นคุณครูให้กับเพื่อนๆพลทหารด้วยกันนั่นแหละครับ โดยครูฝึกเองมองเห็นศักยภาพว่าเราเนี่ยสามารถที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้ เพื่อนๆที่ยังเขียนภาษาไทยและอ่านภาษาไทยไม่คล่องครับ ให้เราได้เข้าไปสอนในส่วนนั้นทำให้เพื่อนๆมีศักยภาพเพิ่มมากขึ้น ซึ่งตรงนี้นัทมองว่ากองทัพบกเองก็กำลังมองหา put the right man on the right job หาคนให้ตรงกับงานครับ ซึ่งนัทบอกเลยว่าจากการไปสอนเพื่อนในครั้งนั้น ต่อยอดสู่งานหลังปลดประจำการของนัทครับ นั่นคือการเป็นคุณครูไปสอนเด็กๆต่อนั่นเองครับ สิ่งที่ทำให้นัทประทับใจจนถึงทุกวันนี้ครับ คือมิตรภาพที่เราได้รับจากเพื่อนๆพลทหารครับ สายใยความผูกพันที่เราได้รับจากผู้บังคับบัญชาที่ดูแลอย่างดีครับ เรามีปัญหาอะไรเราสามารถเข้าไปปรึกษาขอคำแนะนำท่านได้ตลอดเวลาเลยครับ ความยากที่สุดน่าจะเป็นการก้าวข้ามผ่านกำแพงของตนเองที่ตอนแรกเรามีความกังวลอยู่สูงมากว่าเข้ามาเป็นทหารเนี่ยเราจะเจออะไรบ้าง เราน่าจะเจอกับเรื่องหนักๆมากแน่ๆเลย เราจะปรับตัวได้หรือเปล่า แต่สุดท้ายณวันนี้นัทตอบตัวเองได้ชัดเจนมากครับว่าทุกอย่างไม่มีอะไรยากเกินไปสำหรับมนุษย์หนึ่งคนที่จะปรับตัวครับ
นอกจากนี้ที่หลับที่นอนเป็นยังไงบ้างคะชุดเครื่องแบบ
เอาจริงๆสำหรับใครที่ยังกังวลอยู่ว่าเข้ามาต้องเอาอะไรมาด้วยหรือเปล่า ต้องพกอะไรติดตัวมาด้วยหรือเปล่าบอกเลยครับ ไม่ต้องครับ ทุกอย่างมีพร้อมให้อยู่ที่ กองร้อยเรียบร้อยครับ
เตรียมแค่ใจมาอย่างเดียว
ครับ แล้วก็เตรียมแรงมาด้วยครับพี่ฟ้า
เตรียมแรงมาด้วยนะ สำหรับใครที่สนใจจะสมัครเข้ารับราชการทหารกองประจำการด้วยรูปแบบสมัครใจจะต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างคะน้องนัท
สำหรับคุณสมบัตินะครับพี่ฟ้าอย่างแรกเลยน้องๆจะต้องมีใบสำคัญทหารกองเกินหรือว่าใบสด9ครับ น้องๆจะต้องมีอายุอยู่ในช่วงระหว่าง 18 ถึง 20 ปีบริบูรณ์ครับแต่สำหรับผู้ที่มีอายุ 22 ปีจนถึง 29 ปีบริบูรณ์ก็สามารถสมัครได้นะครับเพราะว่าเขาจะต้องผ่านการตรวจเลือกทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการก่อนแต่ทั้งนี้เขาไม่ได้ถูกเข้าเป็นทหารกองประจำการครับสามารถสมัครได้นอกจากนี้แล้วเขายังต้องมีร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงครับไม่เป็นโรคที่ขัดต่อการรับราชการทหารโดยที่กองทัพบกครับไม่ได้จำกัดคุณวุฒิของน้องๆเลยไม่ว่าน้องๆจะมีคุณวุฒิการศึกษาอะไรก็สามารถสมัครได้ครับพี่ฟ้านอกจากน้องๆจะได้รับสิทธิประโยชน์ในการเลือกประจำการลงยังหน่วยทหารใดก็ได้ทั่วประเทศตามความสมัครใจแล้วครับพี่ฟ้ากองทัพบกยังดูแลน้องๆอย่างดีครับทหารกองประจำการจะได้รับเงินเดือนเบี้ยเลี้ยงอยู่ที่ประมาณเดือนละ 10,000 บาทนอกจากนี้เจ็บป่วยรักษาฟรีครับดูแลกันถึงครอบครัวเลยทีเดียวนอกจากนี้แล้วน้องๆคนใดที่สนใจอยากจะเดินทางบนเส้นทางสายทหารต่อเช่นเป็นนักเรียนนายสิบก็สามารถสอบเป็นนักเรียนนายสิบได้ครับเพราะว่ากองทัพบกเองจัดสรรโควต้าให้กับทหารกองประจำการไว้ถึง80%ครับแต่ถ้าน้องๆคนใดเข้ามาอยู่กองประจำการแล้วเนี่ยอยากจะมีคุณวุฒิทางการศึกษาที่เพิ่มขึ้นก็สามารถลงเรียนกับสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ได้นะครับทำให้น้องๆเนี่ยได้วุฒิการศึกษาติดตัวกลับไปด้วยแต่ใครที่สนใจทางด้านสายอาชีพหน่วยทหารก็สนับสนุนเช่นกันครับ
และก็ยังฟรีทุกค่าใช้จ่ายในการสมัครอีกด้วยค่ะ และนอกจากนี้ค่ะน้องนัทหลังปลดประจำการแล้วกองทัพบกยังหางานให้ทำทันที โดยกองทัพบกได้ร่วมมือกับบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน จัดโครงการจ้างงานสร้างรายได้ให้กับทหารกองประจำการที่ปลดตามวาระ โดยสามารถสมัครและตรวจสอบตำแหน่งพร้อมรายละเอียดต่างๆ ได้ทางเว็บไซต์ www.jobforthaiarmy.com อีกด้วยค่ะ
แล้วมาเป็น
กับกองทัพบกนะคะ
กับกองทัพบกนะครับ
ซ้าย ซ้าย ซ้ายขวาซ้าย ซ้าย ตั้งตะลิ
กองทัพบกเปิดรับสมัครทหารออนไลน์ปี 67 มีสิทธิประโยชน์อะไรบ้างไปดูกันค่ะ น้องๆ จะได้รับเงินเดือนและเบี้ยเลี้ยงประจำด้วยนะ หากเจ็บป่วยหรือเกิดอุบัติเหตุได้รับสิทธิ์รักษาพยาบาลฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายในโรงพยาบาลสังกัดกองทัพบกโอ้โห ยังมีงานรองรับในเครือ CPO อาทิแมคโคร หรือจะเป็นโลตัส แต่ยังมีอีกที่หนึ่งนะ ทูนี่ไง แต่ถ้าน้องๆทหารท่านใด อยากจะเป็นพนักงานในเครือ CPO ยังมีอีกที่หนึ่งนั่นก็คือ 7-Eleven เรื่องเรียนก็สำคัญ น้องทหารท่านใดสนใจก็สมัครเรียนฟรีได้เลยค่ะ ฝึกอบรมวิชาชีพให้กับน้องๆทหารที่มีความสนใจ เพื่อเป็นประโยชน์หลังปลดประจำการ ไม่ต้องตกใจทุกคน นี่คือรุ่นพี่พลทหารที่ได้รับโควต้าสอบนักเรียนนายสิบแถมยังมีคะแนนบวกเพิ่มให้อีกด้วย โอ้โหพลาดไม่ได้แล้ว สำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะสอบถามเพิ่มเติมรายละเอียด สามารถสแกน QR Code ตามภาพด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ มาสมัครทหารออนไลน์ เพื่อเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเรานะคะ ขอบคุณค่ะ